รู้จักขนมไทยได้ยังไง
ในมุมผมนะผมย้อนกลับไปเลยต้องเป็นตอนเด็กๆเลยถ้าเกิดไปอยู่ในพวกโรงเรียนอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นขนมแบบว่าวุ้นเคยเห็นวุ้นไหมวุ้นในถาดอะไรเงี้ย
อืม อ่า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 
ที่เขาจะมาแถมกับข้าวกลางวันอะไรเงี้ยเออมันจะมีข้าวเป็นเซตอะไรเงี้ยก็ลองกินอะนะเป็นอันแรก
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
แล้วก็แบบว่าอุ้ยมันคือขนมอะไรมันหวานนะเป็นของหวานสำหรับเด็กอ่ะ
เออ
เออแล้วกินไปแล้วบอกอุ้ยมันอร่อยดีนะเนี่ยจนกลับไปที่บ้านบอกว่าเฮ้ยไอ้ขนมแบบวุ้นๆมันเป็นอะไร
เออ เออ
จนกระทั่งไปเจอกับคำว่าลูกชุบ
เฮ้ยขนมลูกชุบตอนเด็กๆใครมันจะพลาดได้วะ
เอ้ยกินไหมลูกชุบ เออ แบบสีสันแบบอุ้ยผลไม้นี่โอ้โหเงาเงาแบบโอ้โห
เอออ๋อแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นขนมชั้นเหรอ
อ่าตอนแรกคิดว่าเป็นแบบแค่วุ้นเป็นอะไรอย่างนี้เริ่มจากอันนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีขนมไทยอะไรไปหาที่บ้านแล้วเขาก็ให้กินนี่ลูกชุบ
ไม่อะเริ่ม อ๋อ อ่า อ่า
แบบเด็กน่าจะชอบแบบเป็นสีสีสันนะ
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเป็น candy ในแบบว่ายุคปัจจุบันอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้จะมีความแบบว่าเป็นเนี่ยไส้เทียนไส้ถั่วอันเนี้ยชอบมาก
อ่าคือรู้จักจากการที่เราไปเห็นแล้วเราก็อยากลองที่จะทำ
ก็ อ่า ใช่ใช่อยากลองเอ้ยอยากกินอยากกินแบบลองไปถามที่บ้านว่ามันเป็นยังไงอะไร
อยากลอง อ่า